เอาละครับท่านผู้ชมครับเราเคอรี่เพิ่งส่งหมาดๆเลยนะครับเราสั่งสินค้ามานะครับ เป็นอะไรครับคุณบอม
รองเท้ากีฬาครับ
เท้ากีฬานะฮะ
พอดีจะไปวิ่งแข่งกับเขาหน่อย
อือฮึ เอ้ยเรามาเปิดดูกันเลย ลุ้นครับลุ้น เพราะผมเคยซื้อมานะครับสั่งมาจาก <laughs> Lazada แล้วก็ปรากฏว่าใส่ไม่ได้นะครับ
ดูครับเบอร์ดูครับเบอร์มันจะตรงไหมครับ มันจะตรงเท่าที่เราดูไหมครับ
ลุ้นครับลุ้นสีตรงไหม
โอ้ตรงครับตรงครับ
โอ้โห
สวยงามมากนะครับ ดูครับ เบอร์เล็กกว่า
ดูดูดูสีหน้า
โอ้โห
เป็นไง
แจ๋วครับแจ๋วครับ ดูดีมากเลยฮะ
อืม ก็ สวยงามนะครับดูจาก รูปลักษณ์ภายนอก อันนี้เบอร์อะไรครับคุณครับ
เบอร์สี่สิบสองครับ
สี่สิบสองอ๋อสี่สิบสองโอเค
โอ้พอดีครับพอดี
พอดีนะ
พอดีพอดีแล้วครับ
อืม
วิ่งได้ทีนึงก็เอาแล้วฮะ <laughs> ราคานี้
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่ร้อยกว่าบาทครับ
สี่ร้อยกว่าโอเค โอเคครับสี่ร้อยกว่า
เหมือนจะเป็นไนกี้นะฮะแต่ว่า
ราคาสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ เป็น ลักษณะโค้งๆเครื่องหมายถูกเหมือนไนกี้นะครับนี่น่าจะสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นไนกี้ นะครับ <laughs> ไม่ใช่ของเลียนแบบนะครับนี่ครับไม่ใช่ของเลียนแบบนะครับแต่เป็นของเจตนาตั้งใจคล้ายนะครับ ก็เป็นสินค้าที่สั่งเข้ามาจากประเทศจีน นะครับ นี่ฮะ ในราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สี่ร้อยเท่าไหร่
สี่ร้อยสามสิบ
สี่ สี่ร้อยสามสิบกว่าบาทนะครับรวมค่าส่งก็ โอเคครับสูสีดูดีในการวิ่งวันที่ ยี่สิบหกนี้นะครับ ยี่สิบหกนี้เจอกันนะครับที่อำเภอสะโบดนะครับในการ วิ่งเพื่อสุขภาพ วิ่งกี่กิโลนะครับสิบ สิบจุดห้า
คิดว่าสิบแต่ตอนนี้ลดเหลือห้าแล้วครับ
ตอนแรกลงสิบกิโลไว้นะครับตอนนี้เหลือห้าแล้ว ก็
ต่อไปคงคงเหลือเหลือสอง
เดี๋ยวเป็นนั้นว่าการรีวิวรองเท้าคู่นี้นะครับหลังจากที่สั่งมาจากลาซาด้าเนาะ
ลาซาด้าลาซาด้า
นะครับ นี่ เทียบดูกับหน้าตาแล้วก็โอเคเข้ากันนะครับใช้ได้ นะครับ ก็ รับประกันว่าเราได้วิ่งแน่นอนวันที่ยี่สิบหกนี้นะครับเจอกันนะครับ ทดสอบซะหน่อยเนาะ
ทดสอบ ช่วงทดสอบ ความแข็งแกร่ง
ฝนก็มาแล้วนะ โอ้โหท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวดูฝนแป๊บหนึ่งนะนู่นครับ
หอมจริง
ฝนก็มานะครับฝนก็มา ฝนก็มาแล้ว อือ เป็นไง
มันจะดีมากเลยนะครับ เราเจอกันแน่ครับที่หนึ่งครับ
<laughs> โอ้แจมแจมแจมไปเลยเลย